สวัสดีทุกคนนะฮะคลิปนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการกางและก็การเก็บเต็นท์หลังคารถที่สั่งงานด้วยระบบไฟฟ้า นั่นก็คือเต็นท์หลังคาของ Wildland รุ่น Pathfinder 2 นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่ามีระบบการกางที่มันยากหรือว่าง่ายกว่าที่เราเคยสัมผัสมาในทุกๆครั้งในการไปแคมปิ้งกันนะครับก่อนอื่นนะฮะเราจะต้องปลดตะขอไม่ใช่ปลดตะขอเสียนะ ปลดตัวรั้งนะครับปลดตัวรั้ง ทั้งหมด 6 ตัวนะฮะตัวล็อกบันไดนะครับ โอ้ลมแรงมากเลยครับทุกคน อ่ะแล้วก็มาปลดฝั่งนี้ สายรัดจะมีทั้งหมด 6 ตัวนะครับ ฝั่งนี้ของผมก็จะ มันก็จะ ยากหน่อยนะฮะเพราะว่ามันติดออนิ่งนะ ออนิ่งผม <coughs> ใส่ชิดเข้าไป ให้ติดกับตัวเต็นท์เลยนะฮะ มันก็จะแคบๆหน่อยนะ <laughs> ก็ ค่อนข้างที่จะกินเวลาอยู่ตรงนี้นะฮะแต่ก็ถามว่า มันลำบากไหมมันก็ไม่ลำบากอะไรนะฮะ อ่ะฝั่งนี้เราก็ปลด บันไดนะฮะ สายรัดบันไดทั้งหมดจะมี2จุดนะ สายรัดตัวครอบเต็นท์ก็จะมีทั้งหมด6ตัวนะฮะ พอเราปลดเสร็จนะฮะ เราก็จะ ทำการปลดกดรีโมทนะฮะก็คือสั่งให้เต็นท์เปิดขึ้นมานะฮะ แต่เราต้องแน่ใจก่อนนะครับว่าเราได้ปลด ตะขอ ปลดสายรัดอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะฮะ มิฉะนั้นแล้วมอเตอร์ของคุณนะอาจจะไหม้ได้นะฮะตรงนี้ต้องระวังให้ดีๆนะครับ เดี๋ยวนะ นี่ฮะเห็นไหมนี่คือตัวอย่างนะครับ นี่คือตัวอย่างถ้าลืมนะฮะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ นี่ เราก็ต้องมาปลดมันนี่นะฮะ เวลาที่เราเกิดอะไรฉุกเฉินนะครับ เราจะสั่ง down เราสั่ง up อยู่เราจะสั่ง down เลยไม่ได้เราต้อง stop ก่อนนะครับ พอเรากด stop เสร็จนะฮะเราค่อยกด จะขึ้นหรือจะลงนะครับตอนนี้ ผมแก้ไขตรงที่ผมลืมปลดเรียบร้อยแล้วนะฮะก็จะสั่งมันขึ้นไปต่อนะ เนี่ยมันก็จะ ขึ้นไปของมันอย่างแบบนี้เรื่อยๆนะฮะ ใช้เวลา1 นาทีนะฮะในการสั่งมอเตอร์ดีดขาเต็นท์ขึ้นไปด้านบนนะครับ1 นาทีนะครับถ้าเกิดว่าใครคิดว่ามันขึ้นช้านะครับ เราก็อย่าไป ยืนจ้องมัน <laughs> ให้ไปทำอย่างอื่นนะครับ รอมันฮะ คือความจริงเนี่ยถ้าเกิดว่ามันยังไม่สุดมันขึ้นยังไม่สุดแบบนี้นะฮะเราไป ดันไอตัวฝา กันสาดด้านหน้านั้นรอได้เลยนะครับโอเคฮะตอนนี้เต็นท์ของเราก็ทำการขึ้นสุดแล้วนะ ใช้เวลาก็ประมาณ1 นาทีจากนั้นนะฮะเราก็ เอา บันไดลงนะครับ step ต่อไป นี่ฮะบันไดลงง่ายๆนะครับ นี่กดบันไดลงให้สุดนะฮะมันก็จะล็อกอัตโนมัตินะครับ จากนั้นเราก็ปีนขึ้นไปแล้วก็เอากันสาดขึ้น การสาดนี่เราผลักขึ้นไปได้เลยนะฮะก็จะมีโชค ค้ำอยู่2ต้น นะฮะพอเราผลักขึ้นไปมันก็จะดีดขึ้นเองจากนั้นก็เรียบร้อยนะฮะ เราก็สามารถที่จะเข้าไปด้านในได้แล้ว หลังจากที่เราดูวิธีการกางไปเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะก็คือเรานอนอะไรเสร็จแล้วนะเราก็จะเก็บนะคราวนี้เรามาดูวิธีการเก็บนะครับที่นี่ลมค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรนะ โอเคเรามาเริ่มต้นการเก็บกัน เราจะเก็บแบบ สบายๆนะฮะเหมือนเราแบบ ออกไปแคมปิ้งปกตินี่แหละนะผมจะไม่รีบนะครับแล้วก็เอาฝาลงก่อนนะอันดับแรก โอเค เก็บฝาก่อนนะฮะแล้วก็ เอาบันไดขึ้นนะฮะ ปลดล็อกบันได นี่มันจะเป็นดังแต๊บอย่างนี้นะ แล้วก็พับ มัน พับแบบนี้ฮะ พับมันขึ้นไป ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยนะฮะหลังจากนั้นเราก็ หารีโมทของเรา แล้วก็กดรีโมทนะฮะสั่งให้มันดาว โอเคฮะมันก็จะค่อยๆพับเต็นท์ของเราลงไปในระหว่างที่ มันพับเต็นท์นะครับเราก็เก็บกระเป๋าเข้าไปได้เลย นะครับ บันไดนี้ไม่ต้องกลัวนะยังไงมันก็ไม่ หล่นลงมาใส่หัวเราหรอกนะครับ เพราะว่า เต็นท์มันเอนไปฝั่งนู้นแล้ว นี่ฮะแล้วก็เก็บไปสองข้าง หรือถ้าใครมีวิธีที่มัน สะดวกกว่านี้ก็หาเอาเองนะครับ แต่สำหรับผมใช้แบบนี้ นี่ เสร็จแล้วก็ล็อก ได้เลย ล็อกบันไดก่อนก็ได้นะฮะ การล็อกบันไดนี่ให้ล็อก ข้างบนนะทุกคน เรียบร้อยแล้วสุดแล้ว มันก็จะหยุดนะตัวมอเตอร์ โอเค แล้วก็ไล่ ล็อกไปนะครับ อันนี้ผมจะเก็บแบบ ไปเรื่อยๆนะฮะ ไม่ได้รีบเก็บนะ เก็บแบบใจเย็นเรื่อยๆนะฮะ นี่ เดี๋ยว แล้วก็ไปล็อกฝั่งนู้น ตรงนี้ผมมันจะเป็นแคบๆหน่อยนะมันก็เลย ทำงานค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่งนะฮะ แต่สำหรับคนที่มีพื้นที่นะครับไม่ได้ใส่ออนิ่ง ให้ชิดขนาดนี้ก็เก็บได้สบาย จะเร็วกว่านี้เยอะนะ แต่แค่นี้ก็ ผมคิดว่า มันคงไม่ลำบากหรือถ้าใครคิดว่า มันลำบากอีกนะฮะ ยังลำบากอยู่นะผมว่า เช่าโรงแรมนอนเถอะฮะ ดึงให้ตึง โอเค แวบ กดลงมาแล้วล็อก เรียบร้อยนะฮะนี่เสร็จแล้ว จบแล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้นะก็ใช้ เวลาก็คำนวณเอาเองนะฮะ กี่นาทีผมว่าน่าจะไม่เกิน4 นาทีนะฮะก็ เรื่อยๆแบบผมนะ ไม่ได้รีบอะไรนะครับนี่ก็คือวิธีการ กางและเก็บ นะครับ เต็นท์หลังคาอัตโนมัติของ Wildland โอเคนะฮะคลิปนี้ก็ฝากกันไว้แค่นี้นะเดี๋ยวคลิปหน้า เราจะมานำเสนอ อะไรเกี่ยวกับ Wildland อีกนะครับติดตามดูนะครับ